สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Pamee พาไปชม พาไปซื้อช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตริตเตอร์สปอร์ตที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกอยู่ติดกับบ้านป้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อช็อกโกแลตกันค่ะข้างใน ช็อกโกแลตอันละ 1.25 ยูโร
มีหลายแบบหลายรสชาติค่ะ
เขา เอานี้ไปลองอันหนึ่ง นี่ก็อร่อย เอานี้ไปด้วย Is also Walnuss.
Weiß.
เอาไว้ มันเดน กับถั่วป้าชอบถั่ว อันนี้รสนมรสมักซิพาน
ตรงนี้จะเป็นรสผลไม้ต่างๆค่ะ ส่วนแถวๆนี้เขาจะขายเป็นถุงเป็นกิโลค่ะ ราคาจะถูกมากค่ะ เขาจะ ผสมกันเลยค่ะ ผสมทุกรสชาติค่ะ ครึ่งกิโลหรือถุงละ1กิโลค่ะ ส่วนตรงนี้ถ้าซื้อ 10 อันขึ้นไปราคาอยู่ที่อันละ 69 เซนต์ค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบทดลองค่ะ ข้างในเราไม่รู้นะว่าเป็นแบบไหน ตรงนี้ 10 อัน 6.99 เซนต์ค่ะ เขาจะรวมทุกรสชาติเลยค่ะ หนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ Mandel ถั่ว เนี่ยป้าจะชอบแบบ เดี๋ยวป้าจะเปิดดูค่ะนี่ ถั่วป้าชอบถั่วค่ะถั่วแล้วก็เป็นช็อกโกแลตแบบดำช็อกโกแลตดำชอบแบบดำๆค่ะช็อกโกแลตดำๆมาค่ะเพื่อนๆมากินช็อกโกแลตด้วยกันนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ